สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขนิษฐา โลเด เลขที่ 21 ชั้นม.5/12 คลิปนี้จะเป็นการแก้โจทย์โซน A ข้อ 1 ถึงข้อ 2 ค่ะ ค่ะโจทย์ข้อ 1 กับข้อ 2 นะคะ ข้อ 1 ก็จะเป็นทีต้าเท่ากับ 11 พายส่วน 6 ให้เอา 11 พายส่วน 6 ลงไปแทน เช่นไซน์ทีต้าก็จะได้เป็นไซน์ 11 พายส่วน 6 ค่ะ ไซน์ 11 พายส่วน 6 เท่ากับไซน์ 12 พายส่วน 6 ลบ 1 พายส่วน 6 เท่ากับไซน์ 2 พายลบ 1 พายส่วน 6 เนื่องจากให้ตัด 12 พายส่วน 6 ค่ะ ก็จะได้เป็น 2 พายลบ 1 พายส่วน 6 แล้วไปเดินในวงกลมนะคะ ให้ดูตรงเลข 2 ว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ถ้าเป็นเลขคู่ก็จะอยู่ด้านขวาของวงกลม แล้วไปดูเครื่องหมายว่าเป็นเครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวก ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็ให้เดินตามเข็มนาฬิกาค่ะ ซึ่งอันนี้ได้อยู่ในจตุภาคที่ 4 จตุภาคที่ 4 มีคำว่า cos กับ sec ค่ะ แต่ไม่มีคำว่าไซน์ให้ติดลบ ก็จะได้เท่ากับลบไซน์พายส่วน 6 ค่ะ ลบไซน์พายส่วน 6 พายส่วน 6 คือ นิ้วชี้ สูตรของไซน์คือ ซ้ายรูทซ้ายส่วน 2 ก็คือ ซ้ายในมือเรามี 1 ก็จะได้รูท1ส่วน 2 หรือเท่ากับลบรูท1ส่วน 2 ค่ะ ถอดรูทตัวนี้ออกมาก็จะได้ลบ1ส่วน 2 ค่ะ คำตอบนะคะก็คือลบ1ส่วน 2 ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น cos ทีตาเท่ากับ 2 นะคะ เนื่องจาก cos 11 พายส่วน 6 เท่ากับ cos 12 พายส่วน 6 ลบ 11 พายส่วน 6 ตัดกันแล้วเหลือ cos 2 พายส่วน cos 2 พายลบ 1 พายส่วน 6 ค่ะ เดินในวงกลมแล้วนะคะ เดินในวงกลมแล้วหยุดจากจุภาคที่ 4 ซึ่งจากจุภาคที่ 4 ไม่มีคำว่าโคเซกค่ะ ให้ติดลบ ก็จะได้ลบโคเซกพายส่วน 6 พายส่วน 6 คือนิ้วชี้ค่ะ คอสของโคเซกคือ 2 ส่วนซ้าย ก็จะได้เป็น 2 ส่วนรูทซ้ายค่ะ ก็คือ 2 ส่วนรูท 1 ถอดรูทได้ 2 ส่วน 1 หรือเท่ากับ 2 ค่ะ คำตอบก็จะได้ 2 ค่ะ ต่อไปนะคะ cos คอสก็คือให้เอาทีตาเท่ากับ 11 พายส่วน 6 มาแทนก็จะได้เท่ากับคอส 12 พายส่วน 6 ลบ 1 พายส่วน 6 ตัดกันแล้วได้คอส 2 พายลบ 1 พายส่วน 6 ค่ะ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาเดินแล้วอยู่จากตุภาคที่ 4 ค่ะ จากตุภาคที่ 4 มีคำว่าคอสไม่ติดลบค่ะ แล้วเป็นคอสพายส่วน 6 พายส่วน 6 คือนิ้วชี้ คอส สูตรของคอสก็คือขวาส่วน 2 ขวาส่วน 2 ได้รูท3ส่วน 2 ตอบ รูท3ส่วน 2 ค่ะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ เซกค่ะ เซกก็จะเป็น เซก11 พายส่วน 6 ค่ะ เท่ากับเซก12 พายส่วน 6 ลบ 1 พายส่วน 6 ตัดเหมือนเดิมค่ะ ได้เซก2พายลบ 1 พายส่วน 6 มาเดินแล้วในวงกลม อยู่จตุภาคที่ 4 ค่ะ แล้วจตุภาคที่ 4 มีคำว่าเซกด้วยค่ะ จึงไม่ติดลบ ก็จะได้เป็น เซกพายส่วน 6 พายส่วน 6 ก็คือนิ้วชี้ค่ะ แล้วก็สูตรของเซกก็คือ 2 ส่วนขวาค่ะ ก็จะได้เป็น 2 ส่วนรูทขวาค่ะ ตอบ 2 ส่วน รูท3ค่ะ ค่ะ ข้อต่อมานะคะ แทนค่ะ แทนก็ เป็นแทน 11 พายส่วน 6 เท่ากับแทน 12 พายส่วน 6 ลบ 1 พายส่วน 6 ค่ะ ตัดกันแล้วได้แทน 2 พายลบ 1 พายส่วน 6 ค่ะ เดินใน วงกลมนะคะ อยู่ในจตุภาคที่ 4 เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งในจตุภาคที่ 4 ไม่มีคำว่าแทนก็จะได้ ติดลบค่ะ ก็จะเป็นลบแทน พายส่วน 6 พายส่วน 6 เหมือนเดิมค่ะ นิ้วชี้ สูตรของแทนก็คือ ซ้ายส่วนขวา ซ้ายของเรามีรูทซ้ายส่วนรูทขวาค่ะ ขออภัยค่ะ ซ้ายของเรามี 1 ค่ะ และขวามี 3 ก็จะได้ออกมาเป็น รูท1ส่วนรูท3หรือเท่ากับ รูท1ส่วน หรือเท่ากับ 1 ส่วนรูท3ค่ะ ก็จะตอบ 1 ส่วน รูท3ค่ะ แล้วก็ คอตค่ะ คอตก็มาแทนเป็นคอต11พายส่วน6เท่ากับ คอต12พายส่วน6ส่วน6ลบ1พายส่วน6ตัดกันแล้วได้คอต2พาย ลบ1พายส่วน6ในวงกลม เดินแล้วไม่มีคำว่าคอตค่ะ มีแค่คำว่าคอสกับเซก ก็จะได้ลบ คอสพายส่วน6พายส่วน6ก็คือนิ้วชี้ สูตรของคอสก็คือสูตรของคอตก็คือ ขวาส่วนซ้ายค่ะ ขวามี3ก็แล้วก็ซ้ายมี1ก็จะได้เป็น ลบรูท3ส่วนรูท1ค่ะ ก็จะได้ถอดรูทแล้วก็ได้เท่ากับลบรูท3ส่วน1หรือเท่ากับลบรูท3ค่ะ ข้อ คอตทีต้าข้อนี้ตอบ ลบรูท3ค่ะ อ๋ออันนี้ตอบ แทนนี้ตอบลบด้วยค่ะ แล้วก็ ค่ะ แล้วก็โคเซกให้ติดลบด้วยนะคะหนูลืมติดลบค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ2ทีต้าเท่ากับ5พายส่วน4ค่ะ ไซน์ทีต้าก็จะได้เท่ากับ ไซน์5พายส่วน4ค่ะไซน์5พายส่วน4เท่ากับไซน์4พายส่วน4บวก1พายส่วน4ค่ะ ตัดกันแล้วเหลือ1ค่ะ ไซน์1พาย บวก1พายส่วน4เดินในจัตุภาคเดินในวงกลมแล้ว อยู่ จตุภาคที่3ค่ะ เนื่องจาก เลข1เป็นเลขคี่จึงอยู่ทางซ้ายของวงกลมแล้วก็ วง บวกเป็นให้เดินทวนค่ะ แล้วเดินถึงจตุภาคที่3จตุภาคที่3มีคำว่าแทนกับคอตไม่มีคำว่าไซน์จึงติดลบค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ลบไซน์พายส่วน4พายส่วน4ก็คือนิ้วกลางค่ะ สูตรของไซน์ก็คือ ซ้ายส่วน2ก็จะได้เป็นรูท2ส่วน2ค่ะ อันนี้ตอบ รูท2ส่วนลบรูท2ส่วน2ค่ะ ข้อต่อมานะคะ โคเซกทีต้าค่ะ โคเซกก็จะเป็น โคเซก5พายส่วน4ก็เท่ากับโคเซก4พายส่วน4บวก1พายส่วน4ตัดเหมือนเดิมค่ะได้โคเซก1พายบวก1พายส่วน4ค่ะ เดินในวงกลมแล้วเหมือนเดิมค่ะอยู่ในจตุภาคที่3มีคำว่า tan กับ cot ไม่มีคำว่าโคเซกให้ติดลบค่ะ ก็จะได้เท่ากับลบโคเซกพายส่วน4สูตรของโคเซกก็คือ2ส่วนรูทซ้ายค่ะ ใช้นิ้วกลางนะคะ2ส่วนรูทซ้ายก็จะได้เป็น2ส่วนลบ2ส่วนรูท2ค่ะ อันนี้ก็ตอบเป็นลบ2ส่วนรูท2ค่ะ ค่ะ ข้อ cos ทีตานะคะ ก็เป็น cos 5พายส่วน4ค่ะ เท่ากับ cos 4พายส่วน4ลบ บวกนะคะ บวก1พายส่วน4ตัดกันแล้วได้ cos 1พายลบ บวกค่ะ บวก1พายส่วน4ค่ะ ก็มาเดินนะคะ แล้วอยู่ในจตุภาคที่3มีคำว่า tan กับ cos ไม่มีคำว่า cos แต่ว่า cos ให้ติดลบไม่ได้ค่ะ ก็จะได้เป็น บวก cos พายส่วน4ค่ะ cos พายส่วน4สูตรของ cos พายสูตรของ cos ก็คือ รูทขวาส่วน2ก็จะได้เป็น รูท2ส่วน2ค่ะ ตอบ รูท2ส่วน2ค่ะ แล้วก็เซกค่ะ เซก5พายส่วน4เท่ากับเซก4พายส่วน4บวก1พายส่วน4ค่ะ ตัดเหมือนเดิมค่ะ เซก1พายลบ1พายส่วน4นะคะ ก็ ใน วงกลมอยู่ในจตุภาคที่3ไม่มีคำว่าเซกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่า คอต กับเซกเป็นข้อยกเว้นที่ติดลบไม่ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นบวก ค่ะ ก็จะได้เป็นเซก พายส่วน4พายส่วน4คือนิ้วกลางค่ะ สูตรของพายส่วนสูตรของเซกก็คือ2ส่วนรูทขวาค่ะ ก็จะได้เป็น สูตรของพายส่วน4ก็คือ2ส่วนรูทขวา ก็จะได้เป็น2ส่วนรูท2ค่ะ เซกตอบ2ส่วนรูท2ค่ะ ค่ะ แล้วก็ แทนนะคะ แทนก็จะเป็นแทน5พายส่วน4เท่ากับแทน4พายส่วน4บวก1พายส่วน4ค่ะ ตัดกันแล้วได้แทน1พายบวก1พายส่วน4อยู่ในจตุภาคที่3มีคำว่าแทนกับคำว่าคอตก็ไม่ติดลบค่ะ ก็จะได้เป็นแทนพายส่วน4สูตรของแทนก็คือรูทซ้ายส่วนรูทขวา ใช้นิ้วกลางนะคะ เพราะเป็นพายส่วน4ก็จะได้เป็นรูท2ส่วนรูท2ค่ะ อันนี้ตอบรูท2ส่วนรูท2ค่ะ ข้อสุดท้ายคอตนะคะ คอตเท่า เอาทีต้ามาแทนก็เป็นคอต คอต5พายส่วน4เท่ากับคอต4พายส่วน4บวก1พายส่วน4ตัดกันแล้วได้1เหมือนเดิมค่ะ บวก1พายส่วนคอต1พายบวก1พายส่วน4ค่ะ ในวงกลมนะคะ เดินแล้วอยู่ในจตุภาคที่3ซึ่งมีคำว่า แทนกับคอตค่ะ จึงไม่ติดลบ ก็จะได้เป็นคอตพายส่วน4เหมือนเดิมค่ะนิ้วกลางแล้วก็ สูตรของคอตก็คือรูทขวาส่วนรูทซ้ายก็จะเป็นรูท2ส่วนรูท2ค่ะ ตอบรูท2ส่วนรูท2ค่ะ ค่ะ